ทีมวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว กำลังเก็บตัวอย่างน้ำแม่น้ำสายที่ใช้ผลิตประปาบริเวณโรงสูบน้ำการประปาส่วนภูมิภาคแม่สาย หรือการเก็บตัวอย่างผักสวนครัวหลายชนิด และเก็บตัวอย่างตะกอนดินและทราย บริเวณชุมชนหัวฝาย ซึ่งเป็นจุดแรกที่แม่น้ำสายไหลจากเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นี่เป็นการเก็บตัวอย่างทางนิติวิทยาศาสตร์ของทีมวิจัยสกสว เพื่อพิสูจน์หาลายนิ้วมือการปนเปื้อนของสารพิษในแม่น้ำสาย
ที่ที่อยู่ริมตัวแม่น้ำสายที่เคยมีตัวตะกอนนะครับไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่รีสอร์ทนะครับเนาะประมาณหกเมตรความสูงผมว่าตะกอนตรงนั้นน่าสนใจมากและเป็นตะกอนที่เรียกว่าเป็นหลักฐานที่ดีของนิติวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมได้เลยว่าเป็นตะกอนที่มาจากต้นน้ำจริงๆแล้วก็ไหลมากระทบแล้วก็สะสม ในพื้นที่ฝั่งไทยครับเราน่าจะได้ลายนิ้วมือหลายอย่างจากตัวตะกอนตรงนั้นว่าสัมพันธ์กับการปนเปื้อนในแต่ละแหล่งน้ำยังไงบ้างครับอีกกรณีนึงที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่เกษตรครับอันนี้เรามีตัวเก็บตรงตรงเหมืองตรงระบบเข้าชลประทานนะครับเนาะซึ่งจะเข้าไปจากแม่น้ำสายที่เข้าไปจ่ายในพื้นที่หลายหมื่นไร่นะครับอันนี้น่าสนใจมากที่เราเก็บ
ทีมวิจัยสกสว ยังเก็บตัวอย่างแม่น้ำสายและตะกอนดินบริเวณโครงการชลประทานเหมืองแดงตั้งแต่ต้นฝายกลางฝายและปลายฝาย ก่อนที่จะปล่อยน้ำให้เกษตรกรใช้ทำการเกษตร พื้นที่นาและพื้นที่เกษตรกรรมกว่า หกหมื่น ไร่ใช้น้ำจากโครงการชลประทานเหมืองแดงทำให้ชาวนาหลายคนกังวลผลกระทบจากสารพิษที่อาจตกค้างในพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวที่กำลังเพาะปลูกและจะให้ผลผลิตในปีนี้
ความกังวลก็คือกลัวขายข้าวไม่ได้ แต่โดยโดยเฉพาะที่ที่ทำมาคือที่ที่ข้าวบริโภคนี่ใช้ใช้น้ำบาดาล เฉพาะ
แต่ข้าวที่ปลูกขายนี่ใช้น้ำ
ใช้น้ำสายใช้น้ำจากคลองลำน้ำสายมา
ผลผลิตก่อนเกษตรกรเก็บเกี่ยวอย่างไรนะครับถ้าสมมติว่ามันเจอ สารโลหะหนักใช่ไหมครับมันต้องทำยังไงนะครับถ้ามันเกินค่ามาตรฐานมันควรจะไม่มีการไม่ควรมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเหล่านั้นออกไปสู่ท้องตลาดหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกันก็ต้องมีมาตรการเยียวยาชดเชยเกษตรกรที่เขาได้ลงทุนทำการเกษตรไปด้วยนะครับเพราะถ้าสมมติว่ามันมันมีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐานในผลผลิตข้าวนาปีแล้วใช่ไหมครับเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้ผลผลิตเหล่านั้นออกไปสู่ท้องตลาดใช่ไหมครับเพื่อปกป้องผู้บริโภคแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องปกป้องเกษตรกรด้วย
สำหรับการลงพื้นที่เก็บตัวอย่างงานวิจัยของสกสวครั้งนี้ นอกจากเก็บตัวอย่างน้ำในแม่น้ำสายยังมีการเก็บตัวอย่างน้ำและตะกอนดินรวมถึงพืช ที่มีการเก็บเป็นครั้งที่สองในแม่น้ำกกแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขง ทั้งในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายโดยทีมวิจัยจะนำข้อมูลทั้งหมดไปทำแผนที่ความเสี่ยงเป็นข้อมูลให้จังหวัดและรัฐบาลในการแก้ปัญหาต่อไป
ดิฉันเห็นว่าท่านรัฐมนตรี ก็เข้าธีรรัตน์ก็เข้ามาดูด้วย แล้วคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่รัฐบาลสามารถเอาไปบูรณาการในการทำงาน แล้วก็ ช่วยพี่น้องประชาชนในเรื่องความตื่นตระหนกและให้ความรู้ว่าเวลาเราจะใช้น้ำเนี่ยเราจะทำยังไง
สำหรับปัญหาสารพิษในแม่น้ำกก แม่น้ำสาย และแม่น้ำรวก รวมถึงแม่น้ำโขง ในจังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นปัญหาสารพิษข้ามพรมแดน ผ่านมากว่า ห้า เดือน ยังพบสารพิษโลหะตกค้าง แม้จะมีความพยายามจากหลายฝ่ายแก้ปัญหา และเรียกร้องให้หยุดแหล่งกำเนิดเหมืองแร่ และล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง หรือ เอ็ม อาร์ ซี ได้เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหารือที่จังหวัดเชียงราย เพื่อเสนอหาทางแก้ปัญหาสารพิษที่กำลังกระจายไปสู่ลุ่มน้ำโขง โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน